สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Hanks หรือว่าผ้าเช็ดหน้านั่นเองนะครับก็จริงๆเนี่ยเรียกว่าผ้าเช็ดมีดดีกว่านะครับซึ่งเราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยแต่วันนี้ครับผมมีเป็นแบรนด์คนไทยราคาไม่แพงจับต้องได้นะครับแล้วก็คุณภาพความนุ่มเนี่ยเรียกว่านุ่มมากๆไม่ว่าเช็ดมีดหรือว่าจะเอามาลองถ่ายรูปเนี่ยครับสามารถใช้ได้อย่างไม่ต้องกลัวเป็นรอยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันครับ โอเคครับก็สำหรับแฮงค์ที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็ กองนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยคือแบรนด์เดียวกันทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นแบรนด์คนไทยด้วยนะครับซึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าจริงๆเขามีลายเนี่ยเยอะกว่านี้มาก นะครับอันนี้ก็จะเป็น ลายที่ผมมีอยู่อ่าทั้งหมด หกลายด้วยกัน ก็จะมีเป็นสีเรียบๆแนวเรียบๆเลยแบบนี้ นะครับแล้วก็เป็นแบบมีลวดลายอ่าอันนี้ ซึ่งลวดลายเนี่ยอย่างที่บอกว่าจริงๆเขามีอีกเยอะมากเลยนะครับสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยมีชื่อว่า Zilonian นะครับไม่แน่ใจว่าอ่านถูกต้องไหมอ่าเดี๋ยวผมขึ้น ไอ จี ไว้ให้ นะครับ จุดเด่นของแบรนด์นี้เนี่ยอันดับแรกเลยนะครับก็คือเป็นงานคนไทยนั่นเองแปลว่าเราไม่ต้องสั่งจากนอกอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับอย่าง ผืนนี้ อ่ะผืนนี้ผมได้มาจาก อเมริกาก็ รวมส่งมาไทยแล้วเนี่ยก็ตกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ถือว่าสูงมากๆแต่ถ้าเป็นของคนไทยเราสามารถซื้อได้ในราคา สินค้าเลยไม่ต้องมีค่าส่งข้ามประเทศไม่ต้องมีภาษีนะครับโดยราคาที่ร้านนี้ขายอยู่เนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเท่านั้นเองเรียกว่าถูกมากๆนะครับ จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือเรื่องของด้ายอ่าเราจะเห็นว่ามีด้ายสีขาวๆตรงนี้ นะครับหรือว่าจะเป็นด้ายสีส้ม อ่าหรือว่าจะเป็นด้ายสีดำ กลืนไปเลย นะครับแล้วก็ตัวด้ายเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า มันมี ลวดลายที่แตกต่างกันด้วยนะครับจุดเด่นก็คือเราสามารถเลือกสีด้ายได้ว่าเราอยากได้สีอะไร แล้วก็สามารถเลือกลายได้ด้วยนะครับลายการปัก ตามขอบเนี่ยครับจะมีหลายลายมากๆนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะสิบกว่าลายได้เลยก็เราสามารถเลือกลวดลายตามที่เราชอบได้เลยนะครับนี่ก็เป็นจุดเด่นที่สองในราคาที่ไม่แพงนะครับ ต่อมาสิ่งที่เราใช้กันหลักๆนะครับอ่าเราจะเห็นว่า ผ้าผืนหนึ่งเนี่ย ด้านหนึ่งคือมีลายแบบนี้ แต่ว่าอีกด้านเนี่ยครับจะเป็นแบบเรียบๆไปเลยอ่า จะเป็นเหมือนกันทุกผืนนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะมีสีของผ้าที่แตกต่างกันไป นะครับ อ่ะ โอเค ความแตกต่างตรงนี้ครับ ด้านลายเนี่ยปกติแล้วเราจะไว้สำหรับถ่ายรูปหรือวางของเป็นหลัก จะไม่ค่อยนิยมไว้สำหรับเช็ดนะครับ เนื่องจากตัวฝั่งลายอ่ะมันจะมีผ้าที่แต่ละลายเนี่ยเนื้อผ้าจะแตกต่างกันด้วยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าลายนั้นเนี่ยทำมาจากผ้าอะไรนั่นเอง เราก็เลยนิยมใช้ถ่ายรูปมากกว่า แต่ด้านหลังครับ อ่ามันก็จะเป็นผ้าอีกหนึ่งประเภท จะไม่เหมือนกับด้านลายและ ตัวนี้ครับคือตัวที่เรียกว่าเป็นผ้าที่นุ่มมากๆ สามารถเช็ดนาฬิกาเช็ดมีดต่างๆเนี่ยได้อย่างสบายเลยนะครับ นุ่มมาก อ่าอย่างอันนี้สีดำนะครับ มีความนุ่มมากๆ ดังนั้นเวลาเช็ดเนี่ยเราก็จะนิยมใช้ด้านนี้เช็ด พอเราใช้ด้านนี้เช็ดสมมุติว่าเราไปเช็ดของที่มันเลอะเนี่ยครับ มันก็จะเลอะแต่ด้านฝั่งนี้ แต่ฝั่งที่เราไว้ถ่ายรูปมันก็ยังสวยงามเหมือนเดิม โอเค ก็เอาเป็นว่าขอแนะนำเลยนะครับ จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นไอเทมที่ยิ่งคนที่ควงมีดชาวควงมีดบดิซองอย่างเราเนี่ยจำเป็นมากๆ เนื่องจากเวลาควงเสร็จเนี่ยครับเราควรจะเช็ดมีดเพื่อไม่ให้มีดเกิดสนิมหรือว่าเกิดคราบต่างๆนะครับ การมีผ้าสักผืนนึงติดไว้เนี่ยแล้วสามารถเช็ดได้ถ่ายรูปได้ด้วยเนี่ยครับถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบคือในเรื่องของขนาดครับอ่ะอย่างปกติเนี่ยขนาดที่สั่งจากนอกมานะครับ โดยส่วนมากถ้าไม่ได้แบบคัสตอมขนาดเราเองเนี่ยไซส์เขาก็จะมาประมาณนี้ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด สิบสองคูณสิบสอง สิบสามคูณสิบสาม แต่ว่าอันนี้ครับจะอยู่ที่เก้าคูณเก้าเท่านั้นเองนะครับ ก็เราก็จะมีขนาดที่เล็กลงกว่านี้ด้วย ซึ่งข้อดีก็คือเราสามารถพกใส่กระเป๋าได้ง่าย แล้วก็ไม่หนักกระเป๋าไม่หนากระเป๋านั่นเองนะครับ เรียกว่าผืนนึงเนี่ยเท่าฝ่ามือเอง หรือว่าใครที่ออกไปควงใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้พกกระเป๋าเนาะ เจ้าตัวเนี้ยเราก็สามารถเหน็บไว้ในกระเป๋ากางเกงได้เลย มันไม่ได้หนามาก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อ่า เดี๋ยวเปรียบเทียบกันนะครับ ค่อนข้างต่างกันพอสมควร โอเค ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปสอบถามตาม ไอ จี ที่ขึ้นอยู่ดูนะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่ผมลองแล้วนุ่มชอบมาก ก็เลยเอามารีวิวแบ่งปันให้ได้ไปลองกันครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดมีด หรือว่าผ้ารองถ่ายรูปผ้ารองมีดนะครับ ก็แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกัน แต่ว่าถ้าชื่อของมันจริงๆเนี่ยก็คือ handkerchief หรือว่าผ้าเช็ดหน้านั่นเองนะครับ ใครที่สนใจสามารถไปตามได้ที่ ไอ จี นี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ